อ่าสวัสดีครับอยู่ผมเมื่อกี้พี่น้องหมากเซียง channel นะครับมื้อนี้ผมพาเฮ็ดเมนูอิหยังหรือเฮ็ดอิหยังกินกันนะครับตามภาษาวิธีอีสานห้วยฟ้าคือห้องว่า ไปเบิ่งกันเลยนะครับผมแต่ว่าตอนขาตอนยังผมอาจจะตัดไปเลยนะครับผมอาจจะเป็นตอนอบเลยนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม อ่าสวัสดีครับผมมื้อนี้ผมจะพามาเฮ็ดไก่อบอิหยังอบขี้เถ้าครับมื้อนี้มาเฮ็ดสูตรใหม่นะครับผม
ลื่น ลื่นแห้งคุณ ไปอันหาเลยก็
ให้พาเบิ่งใกล้ๆนะครับผมโดยเชฟเทนนะครับ
อันนี้พี่สอยเอาไป ซื้อโทรศัพท์ใหม่มานะ
ใส่อิหยังก็หยวกกล้วยบ่เพิ่นนี่
ไอ้บอกเว้ยนะ
มอมัดกาบกล้วยนะครับมอมัด
กาบกล้วยสูตรบ้านๆเลยเนาะสองแปดห้าสองเก้า
ลองเบิ่งครับผมว่าสูตรนี้จะเป็นแนวไหนนะครับผมอบปี๊บเหมือนกันนะครับแต่ใส่ เป็นทานนะครับผม
เดี๋ยวนี้ลูกค้าโทรมาทางโทรมาเลยโอ้
แนวนี้นะครับ
ตัดเอาไว้ก่อนด้วย
โอ้บางๆเดี๋ยวคนเดินทางอย่างนี้มา
พี่
มันเด็ก
พี่
ฮะ
ตายเพียงน้อยนะ
อ่ะ มัดไปเรื่อยๆนะครับผม
เขา
ใส่เครื่องนะครับ
โอ้ยบอกไรเนาะคนบอกเป็นเนาะ ก่อนน่ะนะจนเลยอ่ะนะ ถ้าขี่รถดึกๆเดินๆจนเลยพาไปขี่เราขี่แก้วไปขี่เรากัน
ไก่นะครับมาครับผม ว่าเชฟเขาจะเฮ็ดเป็นสูตรใดนะครับผม นี่
โอ้ยควันควันควัน
เป็นเตาไฟนะครับผม
ตั้งเหมือนกัน
มาครับผม ได้ปีบแล้ว ลองเบิ่งนะครับว่าสิสูตรนี้สิเป็นแนวไหนนะครับผม สิได้กินหรือสิได้ทิมนะครับผม
สร้างว่า เปิดออกมาใหม่
เอานี่บ่ปอกว่ะ มันสิแตกเลยเอา
อ่าไก่เข้าไปแล้วก็เอาดินกบนะครับผม
เอาผ่าห้องกดไม่ไปทุบเนี่ยอะไรเกี่ยวแตกเลย
นี่เนี่ยไหนมันสิหลุมเนี่ย
ก็ต้อง อันนั้นนะครับผมเป็นหยังเชฟคือสู่แดดนะครับเชฟได้ใบกระท่อมนะครับเชฟ ขี่รถอ้อมมาลินอยู่กับห้องกากากใบกระท่อมก็ถูกกฎหมายเชฟมากแห้งนะครับผม
โอ้ยโอ้ยบักไหนอยู่ แต่ก่อนเก่งนี่กินเหล้าเนาะ
ตบนะครับตบลงตบลง
โอ้ยเก่งบ่ได้อะไรนี่เนาะ
บ่เห็นฟิวนะครับผม เอานะครับผมตอนนี้เชฟมาคั่นขี้ต้มเด่นนะครับผม <laughs> ยังมันสูตรได้มั้งครับดิเชื่อเลยว่ารอบหน้าผมจะบ่เฮ็ดแน่นอนสูตรนี้ครับผม
โอ้สูตรนี้ผมมีไผเฮ็ดดอกครับนี่
เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวนะครับซึ่งจะมีไผไม่ไผกล้าเฮ็ดน้ำดอกครับผม เอาละครับผมเชฟเรียนขี้ต้มแล้วครับผม
เปื่อนบ่มันเปื่อนบ่
กูเองก็ยังเกลียด
อ่า
อันหัวป่ะล่ะ ไอ้เขียวกว่าเลย เราเชียงมา
บ่มีเฟื่องเว้ย
เอานะครับผม
โอ้ยลืมบอกเลยเลยแกมาให้เช็คโดดเนี่ย
ไอ้จะยกหัวไป หัวใกล้ด้วย นี่เฟื่อง
เป็นวิธีบ้านๆนะครับผมได้ยังก็เอามาเฮ็ดไปก่อนนะครับผม
ของละสามสิบเก้าเลย
นี่เฟื่องโอ้ยเอาไปด่าไว้เนาะ เอา
ว่าน้อง
มันนี่บ่
แมนแมนครับแมนพออีกเป็นหนึ่งหนึ่ง
เอามาขวดไก่
พอก่อนเอ็กซ์ต้าหนึ่งลิตร
เฟื่องบ่มีครับไปกำหญ้ามาแล้วครับผมจักเป็นสูตรใดบุครับผม
ยังที่จะบอลรถล้านรถ
ถาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถาเบิ่งเด้อ เทื่อไปอยู่น้ำปลาน้ำดงบ่มีอิหยังก็เฮ็ดน้ำส้มผมนี่น่ะปิ๊บบ่มีเกาอิหยังก็ได้พี่น้อง
ไปเบิ่งว่าว่าไปขี่จะกล่อง
โอ้ยหวานเลย ไม่ไปซับไก่แม่น่ะ
อุตส่าห์ยำใบกระท่อมยังว่าจมมาฮ้อนครับผมแน่นอนดี
เอาไป
ถ้าเป็นผมนี่ผมเขา
อ่าเคลียร์ทานใส่แล้วครับผม เร็วเร็วเร็ว จักเป็นสูตรใดบุล่ะครับ
กูดังไฟกล้องนี้ยังกูดัง เอาใส่วะ
ผมว่าเป็นแต่บ่ได้กินนะครับผม
เอาทานใส่นี่เอาทานนี่ ไปเฮ็ดหยัง เอามึงสิบ่ขัวไก่ ก็ฟืนน้ำหมาพี่หยัง
ก็เชฟเขาจะทานนะครับผมโรยรอบๆนะครับผมเป็นอบนะครับผม จักแม่นบ่แม่นนะครับผมก็บอกไปจังซั่นนะครับผมผมก็บ่ฮู้กันว่าสิเฮ็ดแนวใดผมก็ยังบ่เข้าใจอยู่สูตรใดเดะนี้
ท่านผู้ชมยังงง
ตัวนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับผมเป็นขัวไก่นะครับผม อันนี้เป็น
เครื่องบ่มีใส่แมนกาวเปล่าไปละ
อบปิบนะครับผมถาเบิ่งเด้อพี่น้องสุกแล้วจะเป็นแนวใดนะครับผม เอาละครับผมถึงเวลาสำคัญแล้วพี่น้อง เดี๋ยวลบควันก่อนนะครับผมเคลียร์เคลียร์เคลียร์
เอาใช่แล้วคุณ โอ้ยต่อใหม่
เดี๋ยวเคลียร์ทานออกก่อนนะครับผม
เอาลงอีกนี่
เบิ่งเด้อพี่น้องไม่จะพูดรอๆเลยพี่น้องยืนร่วมกัน
เกี่ยวเกี่ยว ว่าน้ำโคก โอ้ยมายังมากระแยงนี่ มึงนะครับเด้อ
เอานะครับผมลุมมาลุ้นน้ำกันนะครับผม
โอ้ต่อเกี่ยวดีดีนี่
เวลา
โอ้กระจกเบิ่งใหม่ไปเคลียร์
เอาเอาเอา
เหมาะสมแล้วนะครับผม
หนึ่ง
พอพูดพอ
สอง
เอามาลุ้นมาพร้อมกันนะครับผม
เอา เปิดเปิดเปิด
ยันลมอยู่เด้อ
โอ้ยควันควันหลายเว้ยพี่น้อง
เอาเบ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 า
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เปิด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 
ค่อยค่อยฟังมันแน่นเว้ย
ทีมงานพุ่นครับเตรียมรุ่นครับพุ่น
เฮ้ยเฮ้ยลมลมลม
เบิ้ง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 
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องจุ่มแล้วจุ่มแล้ว
โอ้ยทำไม ฮ้อนฮ้อน้
โอ ยเปิดบ่ได้
อย่าอย่าหาทำนะครับผม
ตานคลิปอีก
กินยากแข้งอีดีพี่น้อง
สวยสวยมันไง
กินยากแข้งอีดี เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิลงมันสิลงคำไป
โอ้ยังแค่คือเก่าอยู่
โอ้ยมันได้ไปยังอยู่พี่น้องเอ้ย
เก่าครับพี่น้อง
สูตรไหนเนาะเสียบเนาะ
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
ตายเนี่ย
ล้างออกมาเดี๋ยวเป็นบ่าอีก เอาดึงไปมันน้ำปะบ่อแก้วนี่
มาเลยครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันครับผม
เอาอยู่
อันนั้นแก้วนั้นไม่ได้กิน
กิจกรรมของเนี่ย
ไก่พี่น้องไก่ไก่
ไอ้น้ำเข้า
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อกำลังแซ่บ อืมมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ไปไปไป
อืม
เฮ้ยเกม
คัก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 พี่น้อง
นี่นี่เอา
มาพี่น้องมาพี่ มึงตามหาอบไก่เด้อพี่น้องพุ่นอยู่พุ่น
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวตัวนั้น
มาเลยครับมาเด้อมาเด้อ แซมกันแซมกันอือ สุดยอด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 พี่น้อง
ทีมงานโคกครับทีมงานน้ำโคก
เอาเบิ่งรอบสองเด้อพี่น้อง เป็นแนวไหน
ตรงเลย
ลมลมลม
เอา
เอาอีกรอบหนึงเออ
โอ้ ยสุดยอดสุดยอด
คือแล้วคือแล้วคือแล้วพี่น้อง
ไหน ไหนครับบัววันนี้
อืมคือแล้วคือแล้ว
ไปย่างต่อทำสูงอ่ะ
อีกจะน้อยบ่บ่บ่แล้วบ่แล้ว
บ่บ่ทานเบิดนี่พอดีเด้นี่
อืมคือแล้วพี่น้องคือแล้วรอบสองนี่คือแล้ว สองนี่คือแล้ว
เห็นบอกมันใหม่แล้วนั่น
อีกจะน้อยซะ
รอบสองนี่คือแล้ว
แล้วพอแล้วมันแตกแล้ว
พอแล้วเออมันแตกแล้ว
พอแล้ว
แม่นม้วนข้างในเขาก็ย่างทานเอานะ
สวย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 
มันสวยนะ
เบิ้งพี่น้องเบิ้งใกล้ๆอืมงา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 มรอบนี้งามรอบสองพี่น้อง ใช้เวลา เกือบสองชั่วโมงพี่น้อง เอามาเลยพี่น้องมาบ้านี่แล้วแล้วพี่น้องลอง ลองซิมเบิ้งพี่น้อง
สีขาวออก
อ่ะ อือเป็นไงครับรสชาติ
เบิ้งเบิ้งนี่
พ่อไปว่าไปว่าได้บ่ครับเซฟอันนี้เซฟเพิ่นนะครับผม
เสียบเสียบด้วยนี่เขียวมันหอดแล้วไง
อื้อเอาละครับ เอาละครับเอาละครับโอ้ยเกี่ยวไปกินนะครับผม
เอาน้อง
เอาเอาเอา
ไอตีนนี่บ่
ตัวนี้นะกินแต่ว่า
เอาครับเอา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 
โอ้ยน้ำแน่พี่
โอ้สุกเบิดล่ะ
สุกไปแล้วสุกไปแล้วเดี๋ยวลองมือดู
ผมมีเจียวจำเนาะ
ไม่เกี่ยวอะไรเห็นเกี่ยว
อร่อยอร่อยแซ่บนะ ไม่ยี่บ่
จับจับจับ
ไม่ยี่บ่
อืม โอ้ยพอดีแซ่บพี่น้อง
แซ่บแซ่บ เด็ดเด็ดกินเครื่องน้ำพอดีเลย
โอ้ยขมเหรอวะ
สุดยอดสุดยอดพี่น้องสุดยอดสุดยอด
มาทำมาคุกมาย่างอีกนี่
โอ้ย จุนเสียนั่น
ลุกมาให้พอดีเลย
สุกอ่ะ
ว่าว่า
แซ่บข้างน้อง
เอาบ่ได้เลยเนื้อ
สุกแล้วสุกแล้วเออ
ส่วนแม่น้ำซุปเนี่ย
เอาเดี๋ยวใครอยากมาย่าง
โอ้ซิมน้ำซุปบ่ไอ้เก่ง
นี่มันต้องเทลงนี้น้ำซุป
อืมอย่าที่อย่าที่อย่าที่ เอาให้เอาให้น้องนี่ครับ เอาให้น้องนี่ ว่าว่าอีหยังเนี่ย
อ่ะ มื้อนี้ผมก็อยู่ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อไปถ่าเบิ่งคลิปหน้าต่อไปนะครับว่าคลิปคลิปหน้าผมจะเฮ็ดคอนเทนต์อีหยังนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายขอมารับชมรับฟังนะครับผมผมก็รั่วไปแล้วได้นี่นะครับขอบคุณหลายครับผม